เง่งปลาแค่นี้แทงยังไงก็ไม่เข้า ไอ้ปลาระยำขยันยังเลยวะ ไอ้ตัวเล็กๆนี่ประจำเลยนะมือปอบมือปอบขยันไงคือแบบยังหนุ่มยังแน่นไง คามือตลอด สวัสดีครับผมพบกับผมในช่อง KS neverDies นะครับผม
รอบแล้วชั่วโมง
<laughs> ครับสำหรับวันนี้ผมจะเข้ามาตกปลาที่บึง
มารวย
มารวยนะเปิดคลิปทีไรแม่งจำชื่อสถานที่แม่งไม่เคยได้สักที
Okay. Yeah.
วันนี้ผมมากับนี่นะลูกพี่ใหญ่นะลูกพี่ใหญ่พามาบอกว่าคลิปที่แล้วผมดึงปลาสวายไง ลูกพี่บอกมาเดี๋ยวพามาที่นี่ นะเขาบอกว่าเบ็ดผมใช้งานใช้ไม่ได้ด้วยนะแล้วก็มากับน้องชัยนะ โอ้โหกล้องผมชัดชิบหายอีเหี้ยชัดแบบชิบหายเลยเจ้าชัยขอสองนิ้วหน่อยเจ้า <laughs> นี่นะน้องชัยนะ แล้วก็พี่อาทิตย์ฮัลโหลพี่อาทิตย์ นี่ลูกพี่ใหญ่ผมนะ ลูกพี่นำทีมนะวันนี้ อุ้ย ตอนนี้นะ <laughs> กำลังเตรียมของอยู่ เตรียมเบ็ดนะ นี่บรรยากาศนะบึงมารวยนะครับผม มันจะอาจจะโอ้โหฟังเสียงรอเขาขอซูมหน่อยซูมหน่อยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ อาทิตย์ ไอ้ไฟในน้ำนั่นมันคือไฟอะไรอะ ฮะ ทุ่นอะไร
ไป
ทำไมอะ
จะได้มองทุ่นไง
มองทำไมอะ
เพราะถ้านายไม่ใช้ทุ่นไฟนายก็จะมองไม่เห็นเพราะมันกลางคืน
อ๋อ
นายใช้ทุ่นลูกกลมอย่างเดียวไม่ได้
นั่นอย่างนี้ได้ผมไปทำคลิปกลางคืนนี่ผมควรซื้อใช่ไหมเอ้าแล้วมันลอยได้ยังไงเรามันอยู่กับสายเรา
ลอยมันก็ลอย
แล้วเหยื่อเรามันจะจมไหมพี่
เราก็ต้องใส่เหยื่อที่มันเบากว่าทุ่น
อ๋อ
ถ้าเหยื่อหนักมันก็จมทั้งทุ่น
อันนี้คือมันจะไม่ร่วงมันจะไม่จมลงไปที่ดิน อ๋ออย่างนี้ อ๋อทุ่น แล้วมันดีไหมระหว่างลอยกับจมอันไหนดีกว่า แล้วแต่
แล้วแต่จังหวะปลา
เหรอ
แต่
คือแบบว่าเหยื่อมันก็ลอยอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ยนะ
ไม่กลางหรอก
อ้าว
แล้วแต่เราตั้ง
นั่นแหละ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 มันก็ มา ไง ว่าไงพี่ เอาแล้ววะ <laughs> เอาแล้ววะ ฮะ
หักได้ไหม ไม่ใหญ่อ่ะ
ฮะ ไม่ใหญ่
เออเล่นไหมไม่ใหญ่
ไม่เอา ถ่ายก่อน มาแล้ว
เฮ้ยหลุดนะ
ฮะ โอ้หลุดเฉย
หลุดเสย
หลุดเสยนะเฟล
ตัวเล็กเราไม่เอาตัวเล็กเราไม่เอา
ใช่ใช่ตัวเล็กเราไม่เอาเมื่อกี้แบบตั้งใจหลุดนะใช่ไหมพี่ <laughs> นะครับหัวเราะ
ใหญ่
เดี๋ยวฉันจะเป็น
ถ้าลากแบบนี้คืออะไร
โอ้โหไม่สู้เลยว่ะ
เหรอ
สู้ไหม
สู้ไหมมา ฮะ
เดี๋ยวฉันถือให้
ไปหากันวะ ทำไมวิ่งไปนู้นวะ
ต้องให้พี่ทิศ กองเก็บก่อนดีกว่า มันไปหา
ไปหาเขาเฉย
ง้าง
ครับผมครับผมโทษนะครับ
ดูเลยพี่
เอามัวแต่ดูนู่น
มาแล้ว
หลุดแล้ว
จังหวะนี้ต้องให้พี่ทิศง้างออก
จะทำให้ถ่ายปลาบึก
ฮะ
ถ่ายปลาบึก
ไหน
ตัวได้ของ
นี่เหรอ นี่เหรอปลาบึก อันนี้เราเนียนแอบถ่ายเขานะ <laughs> เนียนแอบถ่ายซุ้มข้างๆนะในเมื่อซุ้มเราไม่ได้นะเราก็ขโมย <laughs> ถ่ายข้างๆเอามาแล้วมาแล้วนะแดงๆ ปั๊บ โอ้ โอ้ โอ้แบบนี้เรียกอะไรหลุด เสียดายนะเมื่อกี้
อืม
ใจเย็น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 
ให้หัวมันลอยก่อน ให้หัวมันลอยก่อน
ให้มันเหนื่อย
แสบมือจวดๆเลย
จวดจวด
จวด
ใช่ไหมนั่น
มันจะเหนื่อยอยู่ใช่ไหม
ปล่อยมันปล่อยมัน ระวังตกน้ำ
เร็ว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  งัดขึ้นมา
เดี๋ยว
ปล่อยจะปล่อยมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นเต้น
<laughs> ไม่ยอมเหรอ
มันยังไม่ยอม ถ้ามันจะออกปล่อยมันออก สายมีเป็น เกือบ100 เมตรต้องกลัว มันขึ้นไป
เสียมือ
คืออะไรครับ
เข้ามา
อย่าตักดูสายผมด้วยนะ ดูปลาด้วยเร็วเร็วขึ้นมาปั๊ม ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยงัดมันหน่อย
ทำง้างง้างเก็บสายง้าง ย่อเก็บสายง้างขึ้นมา ย่อเก็บสาย
โอ้ยเหี้ย ปากมันเป็นอ๋อว่าปากฉีกไปแล้ว เราต้องทำไงอ่ะ
โอเค นั่นแหละมองงอกมองงอกไปเลยไปเลยไปปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย มันไม่ถ่ายเป็นหน้าคลิป
สวย อะไร แต่เราเก็บสายเดินตาม
เก็บสาย เอา
สายเดินมาเก็บสายเดินมา ค่อยๆเก็บสาย
มาแล้วครับผมเอา
สายด้วยดูสายด้วย
เก็บสายแล้วเดินเก็บ เก็บง้างง้าง เอ้ยลื่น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  ไป ข้ามไปหาพี่นิด
ฮะ
ตามไปตามไป
ต้องยังไง
เดินไปเดินไปหาพี่นิดเก็บสายเก็บสายแล้วเดินไป
ฮะต้องเดินเหรอ ไม่รู้ว่าต้องเดินยังไง
เดินไปเดินไป สายมันข้ามของพี่เขาเอ้ยระวังระวัง ไม่ต้องละปล่อยก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ปล่อยมันก่อนพี่กัน ใจเย็น ยังไม่ยอม
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ระวังลื่นเด้อ หย่อนคันหย่อนคัน
ต้องยอมแรงนะ ปลาใหญ่เฉย แล้วผมต้องทำไงนะพี่
ไปนั่งกับปลาไป โอเค ชั่งน้ำหนักแล้ว
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักแล้ว
ชั่งน้ำหนักก่อนตาย อะไรอ่ะ
ลงสายหย่อนนะ
มาแล้วน้องชัย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้โหกดกัดกดกัดกดปัดกดปัดเลย
เขียว ทำสวายนี่ยังไงของจริงเอาไปต่อไปต่อ
เช็ด
ไปแล้วไปใจยาง
อยากได้ช็อตแบบกระโดดเมื่อกี้นี้อีกอะ
ของจริงที่เด็ดรอบนี้
เหรอ
ของจริง
มาแล้วของจริงมาแล้ว อยากน้ำกระจายอ่ะทำไงดี โอ้ยเสียงเอ็น ปุดปัดปุดปัดปุดปัดเลย
กล้องฉันไม่ดีเลย
จะถ่ายเหรอ ถ่ายช็อตไหนอะ มาแล้วเว้ย อ๋อ
โอ้รอบนี้สายแบบ ยังสวย
อ๋อ โอ้โหเสียงเอ็น มาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มา มา มาเร็ว ตากล้องก็ถ่ายเอาเร็วมาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ขอโทษครับ โอ้โหมีรอบตัดอยู่ข้างนอกคันหนึ่งนะเอามาตอนนี้รอบคันนี้จะตัดก่อนละ ไปเลยเรื่อยๆครับชัยน้องชัยผมมาแล้วเว้ย มาแล้ว มา จะได้ดูโฉมหน้ามาตั้งทีนะว่า นะ โอ้ยไม่ยอมว่ะ ถึงใช้สองมืออะ โอ้โหดูขันดีมันแข็งขนาดไหน มันยังงอได้ขนาดนั้น มามวนเอาให้ อ๋อไม่ใช่ฉันถ่ายคลิปอยู่โอ้ย
ไม่ขึ้น
โอ้ย ชัดชัยเจอของจริงว่ะ ดูดิ มาโอ้โหไม่ธรรมดาเลย ไหนไหนไหน เออ อืด ทั้งสองคน <laughs> โอ้ อ๋อตัวเดียวกันเดี๋ยวผมจำหน้ามันได้
แต่หนักนะ ได้เล่นมันนะ มาแล้วแก
ฮะ
ตักให้พี่ดีกว่า
ไม่รู้ ไปนายไปตักฉันจะขอถ่ายน้องเขานะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมา มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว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 
ไม่ใช่เขาจะหาจะโกไม่ได้หรอก็พาพี่มา
นี่ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ
ปัญญาอ่อนแบบพี่บีนะแท็กซี่เข้ามาไม่ตกบ้านในซอยอ่ะ
มา อืด สู้เขาสู้เขา มาแล้ว มาแล้วครับมาถึงแล้วน้องสู้ๆครับผม มีธรรมดา
มาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่แกน
หรอเก่งกว่าผมอีก
ใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยว เก่งกว่าผมอีก อ๋อใหญ่มาก โอ้จะเท่าน้องเขาอยู่แล้วนะตัวปลา อุ้ยสุดยอดเลย
เจอตัวนี้ตัวเดียว
น้องถึงบอกถึงกับว่าถึงกับบอกว่าปวดแขนเลย นะครับไซส์ปลาพี่
โอ้ยใครจะฆ่าหาน้องด้วย
ขอบคุณนะครับ
ฆ่าแล้วเขาลืมไปแล้ว
ไม่ธรรมดานะ เก่งกว่าผมด้วยแหละตอนนี้นะ
ก็ว่าอยู่
มา ใกล้ละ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  อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงผมจะ เอ้ยสุมาดิ ทำไมไม่มีเสียง เอ้าอ๋อไม่ได้เปิดเสียง เดี๋ยวรอพี่ก่อน เล็กอีกแล้ว ฮะ เล็กไหม ได้เลย อันนี้ปลาเล็ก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 นะ วิ่งจวดจวดเลยน่าจะใช้ตักให้หน่อย ต้องรบกวนนายแล้วแหละ ฉันจะเป็นมือถ่ายโอ้โหไม่ต้องตัก
ไม่ต้องตัด
อย่างนี้ระวังเลยเนี่ย
ไซนี้ไซทอดเลยนะ
ใช่เหรอ
ไซทำแดดเดียว
ระวังเลยเนี่ยระวังเงี้ยงมันแทงมือคมจิ้มหมายเลยตัวเล็กๆเนี่ย
อย่าไปกลัวมือพี่ทิพย์ตกปลามาเป็นสิบสิบปี
แทงไม่เข้าเลยใช่ไหม ผ่านประสบการณ์ในการตกปลามาหลายสิบปี
ไม่เห็นรอยผ่า
เง่งปลาแค่นี้แทงยังไงก็ไม่เข้า
เต็มไปหมด
ไอ้ปลาระยำขยันยังเลยวะ ไอ้ตัวเล็กๆนี่ประจำเลยนะมือปอบมือปอบมือปอบขยันไงคือแบบยังหนุ่มยังแน่นไง คามือตลอดเปิดยัง อ่ะ
ซันนี่ The
ซันนี่เฮลเกียร์สตูดิโอ
Sun Fishing The Sun Fishing อันนี้จะเป็นชื่อช่องแล้วก็จะเป็นชื่อร้าน ในอนาคต
ฝากช่อง The Sun Fishing ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวเขามาถามหา
The Sun
อีกไหนคลิปไหนคลิปไม่มีเลยนะ
ฮะ ตีเลยมา
โดนเปิดจริงเลยนะครับ
นี่นะ จะไปละผมจะไปละขออนุญาตปิดคลิป <laughs> นี่เลย เกาะหูผมมาเจาะไป โอเค นะก็สำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
<laughs> จะใส่สวัสดีครับไหนปิดคลิป
เดี๋ยวฉันจะไปเปิดตรงนู้นต่อ
ไหนวะจะใส่อยู่ไหนวะ <laughs> ได้เลย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน
<laughs> ได้เลยนะ โอเคยังไงฝากกดไลค์นะกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมกับช่อง KS neverDies นะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ